อาหารโกเชอร์เนี่ย
อืม
นะครับหรือว่าอาหารยิวเนี่ย เขาจะมีวิธีคิดเหมือนกับที่อาหารฮาลาล
อืม
ก็คือเป็นอาหารสำหรับทุกคน
ค่ะ ในลักษณะของการเตรียมอะค่ะอาจารย์ ฮาลาลเนี่ยเราจะเตรียมตามหลักของชารีอะห์ใช่ไหมคะแต่เหมือนยิวหรือว่าอาหารโกเชอร์เนี่ยจะมีอีกคำหนึ่งคือคำว่าคาซู ค่ะอาจารย์ช่วย
ครับครับ นะ
อธิบายถึงตรงนี้
คำนี้ผมชอบ
ค่ะ
คนยิวเนี่ยเขาบริโภคเนี่ยเขาไม่ทานเนื้อกับนมเนี่ยพร้อมกัน
ค่ะ อาค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้ามีเนื้อเขาไม่มีนม
ค่ะ
ถ้ามีนมเขาไม่มีเนื้อ
ค่ะ
หมายความว่าเขากินเนื้อเขากินนมแต่กินพร้อมกันไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
ปรุงพร้อมกันไม่ได้
ค่ะ
นะ ถ้ามีแม่
ค่ะ
ต้องไม่มีลูกมีลูกไม่มีแม่อะไรทำนองนี้ที่เขาพูดกันนะ
ค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในช่วงของ Dr Winai Exclusive ค่ะ วันนี้อยู่กับดิฉัน ดร.เกศินีเกตเลขา ซึ่งจะรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการของช่วงนี้ค่ะ สำหรับหัวข้อในวันนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะ ดร.วินัยจะมาให้ความรู้กับพวกเราเกี่ยวข้องกับอาหารโคเชอร์ แล้วก็อาหารฮาลาลค่ะ เดี๋ยวเรามารับฟังจากท่านกันค่ะว่าอาหารโคเชอร์ แล้วก็อาหารฮาลาลเนี่ยมีความเหมือนหรือว่ามีความแตกต่างกันอย่างไร และมีวิธีการนะคะในการเตรียมที่แตกต่างกันอย่างไรบ้างนะคะ ขอเรียนเชิญอาจารย์วินัยค่ะ
ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
กุมสลามค่ะ
ครับ วันนี้เรามาคุยกันในเรื่องที่น่าสนใจนะฮะ
ค่ะ
ก็คือเรื่องของอาหารโกเชอร์
ค่ะ
นะครับ คนยิวเนี่ยเขาเรียก โคเชอร์
ค่ะ
นะฮะโคเชอร์นะฮะก็โคเชอร์เนี่ยในสหรัฐอเมริกาเนี่ย คนยิวที่อยู่ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีอยู่ประมาณสัก 7% ประชากรที่เป็นยิวในอเมริกาเนี่ยมีอยู่ 7% แต่ว่าอาหารโกเชอร์ที่ในสหรัฐอเมริกาเนี่ย
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ
80%
อื
นั่นหมายความว่าคนที่ไม่ใช่ยิวเนี่ย
ม อืม
เขาก็บริโภคอาหารโกเชอร์
ค่ะ
นะฮะ ประเด็นก็คืออาหารโกเชอร์เนี่ย
อืม อืม
นะครับหรือว่าอาหารยิวเนี่ย เขาจะมีวิธีคิดเหมือนกับที่อาหารฮาลาล
อืม
ก็คือเป็นอาหารสำหรับทุกคน
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีความหมายว่าเป็นอาหารที่ปลอดภัยเป็นอาหารที่ดี
ค่ะ อืม
นะแนวคิดในเรื่องของฮาลาล
อืม
ตอยิบ กับเรื่องของโคเชอร์เนี่ย
อืม
เป็นไปในลักษณะแบบเดียวกันเพราะว่าเราก็ทราบนะครับ
ค่ะ
ว่าคนตะวันตกเนี่ยเขาเรียกอาหาร เขาเรียก ศาสนาจูดายหรือว่ายิว
อืม อืม
อิสลามและคริสต์เนี่ยว่าเป็น อับราฮัม นะเป็นศาสนาอับราฮัม
อืม ค่ะ
นะก็คืออิบรอฮีมนบีอิบรอฮีมก็คือทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
นะครับเป็นศาสนาที่ต่อเนื่องมาจากนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสลาม
นบีอิบรอฮีม ค่ะ
นะครับ
ในลักษณะของการเตรียมอะค่ะอาจารย์ ฮาลาลเนี่ยเราจะเตรียมตามหลักของชารีอะห์ใช่ไหมคะแต่เหมือนยิวหรือว่าอาหารโกเชอร์เนี่ยจะมีอีกคำหนึ่งคือคำว่าคาซูตค่ะอาจารย์ช่วย
ครับ นะ
อธิบายถึงตรงนี้
คำนี้ผมชอบ
นิดนึง ค่ะ
คัชรุตเนี่ย หมายถึงเป็นกลาง
ค่ะ
นะครับคนยิวเนี่ยเขาบริโภคเนี่ยเขาไม่ทานเนื้อกับนมเนี่ยพร้อมกัน
ค่ะ อ่าค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้ามีเนื้อเขาไม่มีนมถ้ามีนมเขาไม่มีเนื้อ
ค่ะ ค่ะ
หมายความว่าเขากินเนื้อเขากินนมแต่กินพร้อมกันไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
ปรุงพร้อมกันไม่ได้
ค่ะ
นะ ถ้ามีแม่
ค่ะ
ต้องไม่มีลูกมีลูกไม่มีแม่อะไรทำนองเนี่ยที่เขาพูดกัน
ค่ะ
เวลาเราจะทำอาหารเนี่ยเราก็ต้องดู
อืม
เราต้องเข้าใจหลักการของเขา
อืม
นะฮะเพราะว่าเขาบอกว่ามันจะต้องมี พร้อมกันไม่ได้นะครับซึ่งในกรณีแบบนี้เราไม่มีหลักการอย่างนี้
ค่ะ อืม
ฮาลาลเรา มีเนื้อมีนมพร้อมกันได้ไม่มีปัญหาอะไร
อ่าใช่ค่ะ ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่มีฮารอมเท่านั้น
ค่ะ
นะของเขาก็ไม่มี สิ่งที่เป็นฮารอมเหมือนกันแต่ว่าเขาไม่ได้เรียกว่าฮารอมเขาไม่กิน
อืม เนื้อ
หมู
อ่าไม่กินหมู
ไม่กินหมู
ค่ะ
แต่บางส่วนของหมูเขาบริโภคได้
อ่า
ยกตัวอย่างเช่นเจลาติน
อ่าค่ะ
เขาไม่ห้าม
ค่ะ
เจลาตินนี่ทำจากโปรตีนที่มาจากหนังอะไรต่ออะไรเนี่ย
หนังกระดูกใช่ไหมคะ
นะพวกนี้เขาไม่ห้าม
อ๋อค่ะ
นะ
ค่ะ
เขาห้ามเฉพาะเนื้อ
อืม
นะ
ค่ะ
ซึ่งในกุรอานเนี่ยห้ามเนื้อ
อืม
สุกร แต่ว่านักวิชาการของเราเนี่ยคลุมหมดว่าเป็นสุกรแต่ว่า
คลุมหมด ค่ะ
ของเขาเนี่ยพอบอกว่าห้ามเนื้อสุกรเขาก็
อืม
ไม่กินเนื้อ
ค่ะ
แต่ส่วนอื่นเขากิน
ค่ะ
นะตรงนี้เนี่ยก็ไม่เหมือนกับเรา
ค่ะ
นะฮะทีนี้เนี่ยประเด็นที่เราทำเนี่ยก็คืออย่างนี้ครับ
อืม
ผมไปสิงคโปร์
ค่ะ
ผมก็ถามว่า เฮ้ย ร้านอาหารของยูอ่ะ
อืม
พูดที่ในสิงคโปร์ทุกตึกเนี่ยมันมี cafeteria
ค่ะ
นะฮะมันมี canteen นะเราเรียก canteen
แคนที ค่ะ
นะฮะ ผมถามว่ามันมีอาหารฮาลาลไหมเขาถาม
อืม
ผู้จัดการ
อืม
พื้นที่เขาถามอะไรฮาลาล
อืมค่ะ
เพราะว่าส่วนใหญ่เขาเป็นคนจีน
ค่ะ
นะแต่เขาบอกว่าที่เขาเตรียมเนี่ย
อืม
เขาเนี่ยเหมือนคล้ายๆพาเวหลักการเขาเรียกว่า
อา
neutral
ค่ะ
เขาเรียกว่า neutral ก็คือพาเวนั่นเอง
อืม
นะฮะเขาบอกว่าของเขาเนี่ย neutral
ค่ะ
ผมถามว่า neutral นี่หมายความว่าไงหมายความว่า
คืออะไรค่ะ
คนจีนที่ไม่ถือเจ้าแม่กวนอิมเขาก็ไม่กินเขาก็
อืม อืม สามารถทานได้
สามารถทานได้
ค่ะ
มุสลิมที่ต้องการที่จะกินอาหารฮาลาลก็กินได้เพราะฉะนั้น
อืมสามารถทานได้เหมือนกัน
เขาไม่มีเนื้อ
ค่ะ
เนื้อเขาไม่มี
ค่ะ
เขาไม่มีหมู
ค่ะ
เขามีอาหารทะเลมีไก่มีอะไรต่ออะไรนะครับนะเขาเรียกว่า
อา ค่ะ
neutral ของเขา
Neutral ค่ะ
neutral ของเขา
อืม
เฮ้ยผมก็มานั่งคิด แนวคิดเนี่ยดีแล้วถ้าผม
อืมอืม
I อยากจะกินเนื้อ
อื
I อยากจะกินเนื้อถ้า
ม
you อยากจะกินเนื้อเราเตรียมให้ได้
อาอยู่ก็ไปเติมมาค่ะอืม
เรามีครัวแยก เรามีครัวแยกเนื้อ
ค่ะ
แล้วถ้าอยากกินหมูเขามีครัวแยกหมูแต่หมูกับเนื้อเขาไม่รวมกันเพราะนั้นเขาแยกเป็น3ส่วน
ครัวแยกค่ะ อา ค่ะ ค่ะ
ไอเนี่ยเขาทำ
อืม
เราก็เลย ได้แนวคิดมาในที่สุดผมก็พัฒนา
อืม อืม
buffer kitchen
อา
นะฮะนะแล้วก็มานั่งทำเป็น buffer kitchen
ค่ะ อืม อา
ตอนนั้นเนี่ยมันก็ประสบความสำเร็จนะ
ค่ะ
เวลาเราจะแยกเนี่ยเราไม่แยก ฮาลาล แต่เราแยก
อืม
non ฮาลาล
ค่ะ
นะ
ค่ะ เอาสิ่งที่เป็น
เวลาที่เนี่ย
Non ฮาลาลออกไป
non ฮาลาล อันไหนที่ฮาลาลเราไม่บอก
ค่ะ ค่ะ
แต่อะไรที่เป็น non ฮาลาลเราบอก
อา ค่ะ
นะฮะเราบอก
ค่ะ
มันเขามุสลิมมาถึงรู้เลยอันนี้กินไม่ได้
อา ค่ะ
ใช่ไหมฮะเนี่ยมันจะเป็นวิธีคิดแบบ
ค่ะ อา
พาเวเนี่ย
ค่ะ
นะแล้วก็เป็น neutral อันนี้ก็อยากจะเล่าให้ฟังนะครับเพราะนั้นเขาจะมีเรื่องของพาเว
อืม อืม อืมค่ะ
นะครับมีเรื่องของพาเวแต่อย่างที่ผมบอกอะ
ค่ะ
เวลาเราพูดในเชิงหลักการเนี่ย
ค่ะ
หลักการเนี่ย
ค่ะ
นะฮะที่เราเรียกว่า
อืม
ชาริยะเนี่ยก็เป็น
อืม
คาชรูท
Kashrut ค่ะแต่ว่าลักษณะการเตรียม
นะที่เราก็จะเรียกคนกัน เวลาเราเตรียมเราเตรียมแบบพาเว
ใช่ไหมคะ เหมือนเราเตรียม base ไว้เตรียม neutral
ครับ ครับ
kitchen ไว้
ตอนที่ผมไปเตรียมอาหารฮาลาลให้กับ
อืม
ที่ ครัวการบินไทยตอนที่เขาไปจัดที่เอเชียนเกมครั้งที่ 13เนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับตอนนั้นเนี่ยเราทำในลักษณะแบบเดียวกัน
ค่ะ
นะฮะก็คือเรา ทำทุกอย่างเนี่ย
อืม
ฮาลาลหมด
อา
ฮาลาลหมด นะครับแล้วก็แยกหมูออกไป
ค่ะ
อีกครัวหนึ่งแยกหมูออกไปทำเป็นลักษณะแบบพาเว่
ค่ะ อาค่ะ
นะเนื้อเนี่ยเราก็ไม่ค่อยเสิร์ฟมากนัก
ค่ะ
นะฮะแล้วเราก็แยกหมูออกไปเลยไปทำหมูนี่ไปเตรียมที่ครัว
ค่ะ
ที่ดอนเมือง
อืม
นะครับแต่ว่าครัวที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยเตรียมฮาลาลทั้งหมด
อืม อืม
นะเนี่ยเราก็จะเตรียมพัฒนาวิธีคิด
อืม
อีกอันหนึ่งที่ทำให้ฮาลาลกับโคเชอร์ไม่เหมือนกันเนี่ยอันที่หนึ่งเนี่ยก็อย่างที่บอก
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็ เรื่องหมู
ค่ะ
นะฮะแล้วก็หมูเนี่ยยังแยกเจลาตินเนี่ยก็เขาใช้ได้อันนี้เราใช้ไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
นะฮะแล้วก็แยกอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องเหล้าต้องระวัง
ค่ะเออค่ะ
ยิวเนี่ยยิวก็ดีคริสก็ดีเนี่ยเขาไม่ได้ห้ามเหล้า
ค่ะ
นะไอ้พวก
อืม
พวกสุราที่ทำให้มึนเมาเนี่ยเขาไม่ได้ห้าม
ค่ะ
นะฮะแต่เขาห้ามความมึนเมา
อืม
เพราะนั้นเนี่ยเราก็ดื่มได้ดื่มเบียร์ดื่มไวน์
อืม
ดื่มเหล้านิดๆหน่อยๆเนี่ยก็ดื่มได้บางทีร่วมอยู่ในพิธีการทางศาสนาแต่ของเรานี่ห้ามหมด
อืม ค่ะ
กรณีแบบนี้เพราะนั้นเราต้องระวังเรื่องของแอลกอฮอล์
ค่ะ
เรื่องของเหล้า
ค่ะ
เรื่องของที่เราเรียกกันว่าสปิริต
อา
นะในกระบวนการเตรียมอาหารเราแยกออก
อืม ค่ะ
อย่าให้มันเข้ามาปน
ค่ะ
นะครับแต่ว่าเวลาถ้าจะปน
อืม
นะฮะถ้ามันเป็นหมูเนี่ยเนื่องจากหมูเนี่ยเราพิจารณาว่ามันเป็นในยีสต์มูกอลาดอ
อืม
นะฮะกระบวนการล้างเนี่ยมันยุ่งยากเพราะนั้นเราแยกออกไปเลย
ค่ะ
แต่ถ้ากรณีของเหล้าเนี่ยเราไม่ได้ซีเรียสถึงขนาดนั้นแต่เราไม่ให้ปนเข้าไปในอาหาร
ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะ ฝากไว้ด้วย
อืม
นะครับในกรณี
อืม
เนี่ย ก็คือเรื่องของ plant based
ค่ะ
ดร.ฟาริดาหรือดร.เกศินีเนี่ยคนเดียวกันเนี่ย
อืม
นะครับก็ถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องการพัฒนา plant based เคยได้รางวัลมาละ
ค่ะ
นะฮะ ฐานคิดในเรื่อง plant based กับเรื่องของฮาลาล
อืม
หรือว่าเรื่อง vegetarian เนี่ย นะหรือที่เราเรียกกันว่า vegan เนี่ย
อืม
ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
vegan เนี่ยคือไม่มีเนื้อสัตว์เลย
ค่ะ
นะครับ plant based นี่ก็มีแต่พืช
ค่ะ
นะวิธีคิดเนี่ยมีแต่พืชแต่ว่าจริงๆเนี่ยในกรณีที่เขาทำ สิ่งที่เราเรียกว่า plant based เนี่ยเขาพยายามจะเลียนแบบอาหารที่มันเป็น
อืม มาจากสัตว์
animal based
อืมค่ะ
ที่เป็นพวกสัตว์ยกตัวอย่างเช่น เป็น plant based meat
ค่ะ
เป็นเนื้อ
ค่ะ
แต่ว่าจริงๆแล้วเป็นพืช
ค่ะ
นะคนที่เป็นมังสวิรัติเนี่ยบางทีเขาไม่มีแบบนี้เลยก็คือพืชก็พืชเลย
อืม ค่ะ
นะฮะเขาไม่มาทำให้มันคล้ายๆอย่างเงี้ยเพื่อไปกระตุ้นกิเลสอะไรแบบนี้เขาก็ยังไม่มีเรื่องพวกนี้
เออ ค่ะ อืม <chuckles>
สิ่งที่เราพบเนี่ยนะครับแล้วก็ดร.เกศินีเนี่ยก็มามีส่วนร่วมในกระบวนการพัฒนาสิ่งที่เราเรียกกันว่า
อืม อืม
H number
ค่ะ
นะครับเราพบว่า เวลาเขาทำไอ้เรื่องของ plant based เนี่ย
อืม
บางทีเขาเติมพวก
อืม
ingredient ที่เป็น animal base ลงไป
ค่ะ
ตรงเนี้ย
อืม
บางครั้งเวลาเราทำ plant based เนี่ยเขาไม่ได้แยก
อืม ค่ะ
นะก็ต้องระวัง
ค่ะ ใช่ค่ะอาจารย์
เรื่องพวกนี้ซึ่ง
อืม
เรามี H number ถ้าสมมติว่าอันไหนที่เขาสงสัยแล้วมาดู
อืม
H number ที่ทาง
ใช่
ศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลเนี่ยพัฒนาขึ้นมาเนี่ยเอาไปดูเป็นแนวทาง
ค่ะ ค่ะ
ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะเนื้อหาก็ครบถ้วนเลยค่ะก็เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับความแตกต่างนะคะของโกเชอร์นะคะแล้วก็ฮาลาลนะคะว่ามีจุดไหนที่มีความแตกต่างกันก็สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์